เออทนายฟ้าอ่ะ
<laughs> ทนายฟัด อู้ ครับอันไม่รู้ว่าคราวนี้จะเอาอะไรดี อือหือแค่เข้าเป็นนาทีเหรอ วิ โอเยแล้วก็อยู่ใน มายคราฟ เอ่อ อันนี้มันรุ่นแบบ อัปเดตใหม่ตัวเบต้าที่เขาร่วมรุ่นเบต้าก็จะได้รับ การอัปเดตใหม่แบบฟรีๆเลย ก็อัปเดตใหม่ของ Minecraft ก็ เป็นเจ้า Warden ยืนอยู่ใกล้ๆจะติดสถานะ Darkness โอ้ สร้างแมปไว้เยอะมากแต่ไม่รู้สร้างไว้ทำไม ตัวอะไรก็ไม่รู้จะทิ่มกู เอาล่ะโอเคแล้วก็จะไม่ได้มาสร้างแนว survival หรืออะไรหรอกนะ แต่ ใช่กูขี้เกียจแล้วชีวิตรอด เดี๋ยวมาสร้าง ดีกว่า ไม่งั้นคลิปกูมันตัดนานเกินไป นั่งรอเกินไป อ่าเย่ในที่สุดก็สร้าง world เสร็จแล้ว สร้างโคตรนาน โอ้เกมแหลก แหลกนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วย ว่าเกมมันค่อนข้างจะ เอ่อ มันไม่ดีเอาง่ายๆ เอาล่ะโอเคเราก็จะมา เปิดดูเจ้าตัวที่เราต้องการหาเลย มาเอ่อ วัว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  วัวเดน แล้วก็มันถ้าจะไม่ผิดน่าจะมี บล็อกใหม่ด้วยมั้งเกี่ยวกับตัววอร์เดน เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอหาก่อน เดี๋ยวเอาของใหม่มาหมดเลยก็แล้วกัน อะไรต่อวะ เอลิซ่าหรือป่ะ ถ้าจะไม่ผิด อันนี้ก็ของ Warden ทั้งนั้นเลย แล้วก็ Shock Sensor โอเค มา เราอย่าเพิ่งเอา Warden ก่อนเลยดีกว่า Warden มันเป็นตัวเอก เอาตัวก่อนหน้านั้นก่อน อ่า อันนี้คือ Shock Sensor คือเจ้าตัวนี้มันจับเสียงทุกเสียงที่กำลังเดินอยู่ เนี่ย คือทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราเดินมันจะเป็นเสียง โอเค ต่อมาก็คือ Shock Striker หากเกิดเราเหยียบ บนอันนี้ครบสามครั้ง Warden จะปรากฏตัวทันที นี่ไง ชิบหายแล้ว Warden เกิด <laughs> อันนี้คือ Shock Shock เวลเลนมั้ง อ๋อ แล้วก็อันนี้ก็ เดี๋ยวอันนี้บล็อกเก็บน้ำเปล่าวะ น่าจะเก็บน้ำ บล็อกเก็บน้ำป่ะ เออเดี๋ยวนี้ อันนี้มอสด็อก เออ มอสด็อกปักเก๊กก๊อกก๊อกเก๊กก๊อกแก๊กอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ เฮ้ย คือต้องเงียบเอาไว้นะ ไม่อย่างนั้น Warden มันจะไอ้นั่นอะ เออ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะ อ่า แล้วนี่ก็คือ Warden นี่คือ Warden ตัวเอกของเรา เจ้า Warden จะไม่กระเด็นนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันก็เราก็จะติดสถานะ darkness แล้วก็ถ้าเกิดว่า Warden ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย Warden จะมุดดินหายไปนะ ซึ่งตอนนี้ผมขอออกห่างจาก Warden ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้สถานะมันติดนานมาก ติดประมาณสองวิมองอะไรไม่เห็น โอเคฮะ ตอนนี้ ตอนนี้คือกลับมาแล้ว นั่นนะ Warden คือเราจะไม่สามารถเห็นชัดได้นะ เพราะว่าเนื่องจาก Warden สถานะ darkness จะทำให้เราตาบอด ชั่วขณะ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เราอยู่ในโหมด survival นะบอกเลยว่าไม่มีใครไม่มีใครรอดแน่นอน เออ ดีมาก กูพูดดีมาก เอาล่ะเนาะ ก็ ถ้าจะถามว่า Warden มันทนน้ำได้ไหมก็ทดสอบดู วิ Warden อย่าลงน้ำลึกเลยก็แล้วกัน ดุ๋ม อืม น้ำเอาลึกแค่ไหนดี เอาลึกแค่นี้ดีกว่า วู้ อุ้ย ไอผมก็นึกว่า Warden ไม่สามารถอยู่ในน้ำได้ แต่จริงแล้ว Warden อยู่ได้ โอ้โห โอ้ dark dark darkness มองอะไรไม่เห็นเลย มองมองเห็นแต่พื้น เฮ้ย ไม่ใช่กดครับนิ่ง นั่นนะ Warden ไม่เป็นไรกับน้ำ อือหือ สุดยูดไปเลย เอ้ย ก็ News Update ก็มีแค่นี้ แล้วก็เราก็คงต้องมานั่งรอ อัปเดตหน้านะ Y อัปเดตก็ กดไลค์ กด Subscribe ด้วย บุย วิ